ล้มละลายกันไป สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีภารกิจหลายอย่างไปทำงานด้วย แล้วก็กะว่าจะแบบ shopping นู่นนี่นั่นด้วยก็เลยว่าจะมาเก็บ vlog 1วันกับทรายกันนะคะ อย่าไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นะคะทรายก็กำลังออกเดินทางจากเพชรบุรีเพื่อไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็แบบตื่นมาแต่งตัวก็แบบ 4:30นะคะเดี๋ยวก็ออกเดินทางไปกันแล้วไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ทรายก็มาถึงแล้วนะคะรถติดมาก มาถึงตรงเวลาพอดี9 โมงนะคะอยากเข้าไปแต่งตัวแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเตรียมถ่ายรายการกันค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในสตูแล้วนะคะทรายก็ได้บีบมาเดี๋ยวก็จะอ่านบีบแล้วนี้เราก็จะมาถ่ายรายการสบายสไตล์มายุรากันนะคะวันนี้ก็เจอพี่ตั๊กด้วยเดี๋ยวเราก็ บีบสคริปต์แล้วเดี๋ยวไปลองถ่ายรายการกันค่ะ หน้ามันสวยนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายรายการอยู่นะคะ มันก็สวยอยู่เหมือนกันนะ ค่ะตอนนี้ทรายก็ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ถ่ายรายการกับพี่ตั๊กมายุรานะคะ ตอนแรกก็แบบแอบเกรงตื่นเต้นนะคะ จะได้เจอพี่ตั๊กเนาะก็จริงๆตัวพี่ตั๊กตัวจริงคือแบบน่ารัก friendly มากยังแบบสาวอยู่เลยหุ่นดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่สายว่าจะไป shopping แล้วก็หาอะไรอร่อยๆทานกันนะคะอย่าไปเจอกันที่ห้างเลยค่ะ ซีเซมสตรีทเอ็กแชมตอนนี้ทรายก็มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์เรานะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันไปดูว่าเราจะไปซื้ออะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้เข้าห้างในกรุงเทพนานมากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเทรนด์กันสักหน่อยว่ามีอะไรมาใหม่บ้างค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในยูนิโคนะคะ มีเสื้อลายใจแอนออกมาจะซื้อไปฝากเด็กๆที่บ้านนะคะ น่ารักดี
ที่ประโยชน์มากมายกับ Uniqlo แอปพลิเคชัน
ได้มา2ตัวนะคะไปฝากเด็กๆที่บ้านน่ารักดีสาวกโดเรมอน
สวัสดีค่ะ มีแอปพลิเคชันอื่นออกโชว์ไหมคะ
ตอนนี้เราก็กำลัง เข้าช็อปซาร่ากันนะคะ
กำลังมาแล้วไฟสีทอง สังเกตสองช็อปแล้วว่าเป็นสีม่วงสองช็อปเลย
ตอนนี้เขาก็กำลังฮิตสร้อยที่เป็นแบบโซ่ๆอย่างนี้กันมากเลยนะคะ อันนี้ก็ของ H&M เส้นละ249ใส่แล้วมันก็จะแบบแต่ก็แอบหนักอยู่
วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อรองเท้าบูทสีดำแล้วก็มีของ H&M แต่เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่าแบบ มีของยี่ห้ออะไรอีกบ้าง คือของ H&M อ่ะเคยมีสีแดงแล้วคู่หนึ่งนะแต่อยากได้สีดำ
มาก ไอ้งูก็สวยอ่ะ แพลตฟอร์มมันหนาน่าจะใส่เดินง่าย ดูสร้อยกันไหม เนี่ยสร้อยโซ่ๆกำลังมามากแบบเยอะมาก อันนี้ อันนี้ก็จองรถไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมารับกลับบ้านนะคะ สักคันนะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทานนะคะหิวมาก อย่าไปดูกันว่าจะทานอะไรดีนะคะ
เราจะทานเป็นตัวโกนี่นะคะ559 บาท ก็จะสั่งได้หมดทุกอย่างในนี้เลย มันจะเป็นเครื่องดื่ม อันนี้คือของโปรดมากชอบมากผักยำสไตล์เกาหลีนะคะ กินเปล่าๆก็ได้ ตอนนี้ของข้าวเราก็กินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็สั่งของหวานมาต่ออันนี้เป็นยำไอศครีมนะคะใส่สตรอเบอรี่แล้วก็บราวนี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็กำลังจะเข้าไปดูคอมโบเฮ้ยรองเท้าน่ารักอะ ข้างในก็มีสายด้วย ตรงนี้มาจริงหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกนะคะ เดินย่อยเลยว่าจะมาถ่ายรูปเล่นตรงช็อปของ Apple Store นะคะ แต่ว่าเขาตั้งเต็นท์มันก็เลยแบบ ถ่ายได้ไม่ค่อยสวยแน่เลยอะเนี่ยมันเป็นเต็นท์ขาวๆอย่างเงี้ย ตอนแรกตั้งใจจะมาถ่ายรูปนะคะ ร่มด้วย ตรงนี้เป็นช็อป ตัวกลมๆนั่น
มันก็ดูแพงดีนะ
มันมีหลายรุ่นเลยค่ะ คุณลูกค้าก็ลองดู
ล้มละลายกันไป โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดิน shopping ได้สักพักหนึ่งแล้วทรายก็คิดว่าน่าจะช็อปแค่นี้ เดี๋ยวจะกลับบ้านก็จะมาสรุปให้ดูว่าวันนี้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็มี Uniqlo เป็นเสื้อเด็ก2ตัวนะคะ ซื้อไปฝากหลานๆที่บ้านเนาะอะไรโดเรมอนคอลเลกชันใหม่เพิ่งออกนะคะ ก็2ตัวนี้ เท่าไหร่1,000มั้ย980แล้วก็เข้าช็อป H&M นะคะ ก็ได้กระโปรงหนัง มาใส่แล้วแบบ แซ่บมากนี่นะคะ1ตัวเซลล์เหลืออยู่ประมาณ200บาทจาก1,000กว่าบาทน่ะ แล้วก็ซื้อเป็นกางเกงออกกำลังกายนะคะ สีชมพู 499 บาทเนาะ แล้วก็เสื้อกล้ามใส่อยู่บ้านง่ายๆสบายๆนะคะนี่199 บาท แล้วก็มีเป็น รองเท้าอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจจะมาซื้อเลยนะคะ ก็เป็นรองเท้าบูทสีดำนะคะ จริงๆคือรองเท้าคู่เนี้ยมันจะมีอยู่แล้วคู่นึงแต่เป็นสีแบบเบอร์กันดีอะแดงๆเข้มๆหนังเงาๆนะคะ แล้วคนก็แบบถามกันเยอะแล้วทรายก็คิดว่าสีดำมันน่าจะ match กับเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะทรายเลยมาซื้อสีดำหนังเงาอีกคู่หนึ่งนะคะของ H&M เนาะ คู่นี้ 1,399 บาทนะคะนี่โอเควันนี้ก็ซื้อไปเท่านี้นะคะ ก็หมดแล้วเนาะเดี๋ยวทรายก็จะ เดินทางกลับเพชรบุรีกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ4โมงแล้ว เดี๋ยวออกก็รถติดพอดีนะคะ เดี๋ยวก็ขอปิด vlog นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้ทรายทำอะไรไปเที่ยวไหนไป shopping อะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้เนาะหรือว่าอยากให้ทรายทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย